Welcome back, Proselyte. Mental Omega activated.
New construction options.
แล้วนะก็ ทำไมมีสตีฟด้วยวะเนี่ยโอเคหายแล้ว นี่ก็คือ Server ใหม่ไม่ใช่ Server เดิมนะแต่ล็อบบี้ใหม่ เห็นก็บอกว่าเขาจะเปิดวันที่11ถึงเห็นเขาบอกว่าเขาจะเปิดวันที่11หรือ13เนี่ยจำไม่ได้เนี่ย มานะ นี่คือล็อบบี้ใหม่อะ ใช่ป่ะ ล็อบบี้ใหม่นะเดี๋ยวเราพาไปดูไงว่า โอเคมันก็จะประมาณนี้นะ เฮ้ยใช้ได้อยู่สวยอยู่แต่ มันจะคุ้นๆเหมือน ของ คนอื่นเขานะแต่ มันไม่ซ้ำนะ มีคนอยู่ใน Server 1คนนะ เอาเรื่องอยู่เพราะ นี่ขนาดเรา เล่นแบบ ในโทรศัพท์มันยังลื่นเลยไหม ก็ ตอนเนี้ยเรายังทำอะไรไม่ได้อยู่นะครับเราต้องรอให้ถึงวันที่11หรือ13เนี่ยนะ ก็จะไปไหนไม่ได้นะ พวก กะจะพาบินดูซะหน่อยหนึ่งแต่ ยังใช้คำสั่งบินไม่ได้เนี่ย โอเค ยังใช้คำสั่งบินไม่ได้นะเพราะมันเป็น Server beta ที่ยังทำไม่เสร็จนะ เหลืออีกเยอะ ก็จะมีประมาณนี้นะ เอามาดูนะ อ๋อเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย เอา mod มา test เนี่ย มันมีอะไรอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้เขาปรับแต่งให้มันดีขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ GUI ของยศนะให้มันเป็นแบบ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมถ้าเป็นสี่เหลี่ยมมันจะดูแบบ เขาเรียกไงอ่ะมันจะดูแบบ โบราณอ่ะ
เอาตรงๆไหมกูคิดว่าให้นายกเขามาทำให้เถอะพี่ทำไม่ได้หรอกครับ
เอาทำให้เป็นแบบวงรี เหมือน Server คนอื่นเขาอ่ะ
พี่ว่าให้นายกเขามาทำให้เถอะนายกนอนนี้กู
เป็นแค่นี้ถ้ามัน
มันยากครับ
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำแล้วเพราะมันก็ดูดีอยู่แล้ว ก็ เอาเป็นว่า จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ววันนี้ก็คงต้องลาตัวไปก่อน ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ ผมเปลี่ยนห้องแล้วคือห้องเก่าเสียงแม่งแบบดังแบบ ปะแก๊กก็แก๊กตลอดเวลาเลยถ้าเกิดคุณผู้ชมดูคลิปนะจะ มีเสียงอะไรก็ไม่รู้แบบเข้าไมค์ตลอดเวลามันดังแบบก็แก๊ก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 อ่ะ น่ารำคาญชิบหายเลยผมก็เลยแก้นะ